สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับตาต้าโช้คอัพนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนโช้คคู่หลังสำหรับ กระบะ Isuzu นะครับผมทั้ง Isuzu และ Vigo ทำวิธีเดียวกันได้เลยเดี๋ยวผมแนะนำวิธีการใส่ว่าใส่ยังไงไปดูกันครับ น็อตเป็นเบอร์ 17 นะครับผมใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเองเบอร์ 17 นะครับทั้งบนและล่างเลยนะครับผม ไขเลยครับ มือหมุนออกได้เลยแค่นี้เลย อุปกรณ์ที่ถอดออกมานะครับจะมีน็อตตัวเมียเบอร์ 17 และแหวนนะครับผม มีแค่นี้ข้างบนเหมือนกันพี่ จากนั้นนะครับผมหาเหล็กด้ามเหล็กนะครับงัดเลยครับผมงัดแบบนี้นะ ระวังสายเบรกด้วยนะครับ หลุดแล้วตัวนี้เป็นโช้คตาต้าแกน 20 ปรับ 9 ระดับเราจะใส่เข้าไปแล้วนะครับผม เท่านี้เองนะครับผมเท่านี้เสร็จปุ๊บ เราใส่อุปกรณ์ที่เราถอดออกมามีแหวนกับน็อตเบอร์ 17 ใส่ไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วปุ๊บใส่ประแจไขเลยครับ อัดให้แน่นสักนิดนึงนะครับย้ำให้แน่นสักนิดนึง แค่นี้พอนะครับผม ข้างบน เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับกับการติดตั้งโช้คอัพตาต้ารุ่นแกน 20 ปรับ 9 ระดับของเรานะครับผมต่อไปเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วเราอย่าลืม ปรับ ตอนนี้เราอยู่ที่เบอร์ 5 นะครับผมเราอยาก feel นุ่มหน่อยนะครับเราจะปรับไว้ที่เบอร์ 3สำหรับคันนี้ผมจะปรับไว้ที่เบอร์ 3 ปรับข้างนี้เสร็จอย่าลืมปรับอีกข้างหนึ่ง
Okay.
ให้เท่ากันนะครับผมจะปรับไว้ที่เบอร์ 3 เหมือนกันนะครับเพียงเท่านี้คุณก็จะได้ สัมผัสโช้คตาต้าโช้คอัพของเราใน feel นุ่มๆในระดับเบอร์ 3 ท้ายนี้นะครับผมตาต้าโช้คอัพขอฝากตัวสินค้านะครับแกน 16 มิลแกน 20 มิลและแกน 20 มิลแบบปรับ 9 ระดับนะครับผม